เอาละครับมาดูคลิปนี้ครับ แข่งตะลุมบอล5ต่อ 5 ระหว่างอเมริกากับรัสเซียฮะอเมริกานี่เสื้อสีเทารัสเซียเสื้อสีดำครับ โอ้เรียกได้ว่าถูกคู่กันเหลือเกินนะสองประเทศนี้นะครับ เอาละมาดูกันครับมาแล้วฮะมาถึงก็จับคู่หนึ่งต่อหนึ่งกันแล้วนะครับ ไปครับ โอ้นะฮะอเมริกาเสื้อสีเทารัสเซียเสื้อสีดำนะครับ นี่ครับจังหวะนี้ครับมาครับ MMA คู่นี้ครับ ครับนี่อัดใส่หน้าครับอัดหมัดใส่หน้าครับ นี่จะไปช่วยเพื่อนฮะแต่ว่าโอ้อเมริกาไม่ยอมให้ช่วยครับแหมนะฮะมาหนึ่งหนึ่งกันดีกว่าครับ โอ้โหไปครับแหมยังคงกอดรัดฟักเหวี่ยงคลุกฝุ่นกันอยู่นะฮะยังไม่มีใครยอมใครยังไม่มีใครเสียท่าครับโอ้ตอนนี้อเมริกาคู่นี้ครับมาดูคู่นี้ครับอยู่ข้างบนครับพยายามจะเปิดหน้าครับพยายามจะงัดให้เปิดหน้าครับแล้วอัดเข้าใส่หน้าครับ คู่นี้มาโอ้ข้างหลังนี่จับลง MMA ไปแล้วนะฮะ เอาละครับ แหม่ดูซิว่าใครจะเพลี่ยงพล้ำใครจะพลาดก่อนจังหวะนี้ครับโอ้ข้างหลังนี่จับตีเข่ายัดเข่าใส่หน้าไปเลยครับข้างหลังนะฮะมาครับคู่นี้ครับ นี่ครับจับศอกครับศอกเข้าสีข้างครับแหม่ยังไงครับ เอาครับ ลุ้นกันเหลือเกินนะโอ้โหเรียกได้ว่าเป็นคู่ที่สูสีมากครับสองประเทศนี้ฮะอเมริกากับรัสเซียนะครับยังไงครับ โอ้โดนจับหักโดนจับหักเอาเรียบร้อยครับเสร็จไปหนึ่งครับรัสเซียเสร็จไปหนึ่งรัสเซียเหลือสี่อเมริกามี5ครับเอาละครับความได้เปรียบเกิดขึ้นแล้วครับผมจังหวะนี้แล้วยังไงครับโอ้คนนี้โดนอัดตกเวทีไปครับเอาตอนนี้รัสเซียเหลืออยู่ไม่กี่คนครับอเมริกาเหลืออยู่มากกว่า5คนรัสเซียเหลืออยู่คนเดียวเหลืออยู่คนเดียวยังไงครับคนนี้ครับเหลือคนเดียวคนเดียวโอ้โดนกระแทกเขาโอ้โดนกระแทกเขาโอ้เรียบร้อยตบพื้นยอมแพ้เรียบร้อยครับผมอเมริกาเป็นฝ่ายชนะครับโอ้โห สุดสุดเหลือเกินครับผมแบบนี้ครับตะลุมบอลรุมกระทืบยังไงให้ได้รางวัลรุมกระทืบยังไงให้ได้มีชื่อเสียงรุมกระทืบแบบไม่ผิดกฎหมายรุมกระทืบแบบลูกผู้ชายครับผม